안녕 ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง menanoona นะครับปิ๊ววันนี้นะคะมีนาจะมาพูดถึง jordan นะคะ ที่จะปล่อยในปี 2021 นะคะ คือปีนี้นะ ว่ามีคู่ไหนนะคะควรกดหรือว่าไม่กด ก็รองเท้าที่มีนาจะพูดถึงวันนี้นะคะมีนาเอามาจากเพจ Curator นะคะ ก็เป็นเพจเกี่ยวกับ Streetwear Culture นะคะ พวกไลฟ์สไตล์นะคะ อะไรประมาณนี้ อ๋อ แล้วเขาก็มีหนังสือนะคะ เป็นเท่ๆนะคะ อันหนึ่งนี่ อันนี้นามีนี้ ไม่ใช่สปอนเซอร์นะคะ นี่มีนาแค่มาให้ทุกคนดูเฉยๆ ทุกคนก็น่าจะรู้จักมีนานะคะ ว่ามีนาเป็นคนที่ชอบรองเท้า jordan มากๆเลยนะ ก็ไม่ได้มีเยอะนะคะ ก็เท่าที่ซื้อไหว เพราะรองเท้าตอนนี้ค่อนข้างแพงเหลือเกินนะ ก็มีนานะคะไม่ใช่ sneakerhead นะคะ ไม่ได้แบบว่ารู้เรื่องเชี่ยวชาญรองเท้าอะไรขนาดนั้นนะ คือซื้อรองเท้าเพื่อมาแต่งตัวนะ ก็คลิปนี้นะคะจะตอบโจทย์สำหรับคนที่ซื้อรองเท้าเพื่อมาแต่งตัวเหมือนมีนานะ หรือว่าสำหรับคนที่แบบว่ากำลังเล็งอยู่นะคะ ว่าเออควรเอานี้ไหมหรือไม่ควรเอาดีนะคะกำลังคิดแล้วคิดอีก คลิปนี้นะคะ ก็อาจจะช่วยตัดสินใจได้ในระดับหนึ่งนะอ๋อทุกคนดูคลิปกันให้จบนะคะ เพราะว่าในระหว่างคลิปนะคะมีนาจะ unbox รองเท้าคู่หนึ่งนะคะ ซึ่งมันเท่มากๆ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคลิปกันเลยนะ ก็มาเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยนะคะ น่าจะเป็นคู่ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะ ก็คือ Travis Scott นะคะ Jordan 6 นะคะ แต่จะเป็นอีกสีหนึ่งนะ ก็คือสี British Khaki นะคะสำหรับมีนานะคะ มีนาว่าคู่นี้ก็สวยดีนะ คู่นี้นะคะมีนารู้สึกว่ามันน่าจะแต่งตัวได้ง่ายนะคะ ในระดับหนึ่งนะ แล้วก็เท่มากๆด้วย น่าจะเป็นจุดเด่นเลยแหละ ข้อเสียอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน อะไรที่ Travis ทำออกมานะคะ ไม่มีทางได้ราคา retail แน่ๆ resale คือแบบไม่ต้องพูดถึงเลยแพงมาก ถ้าถามว่าควรกดไหมนะคะ อันนี้มีนาพูดถึงในราคา resale นะคะ เพราะ retail ไม่มีทางสู้กับ bot แน่นอน คือมีนาอยากได้นะ แต่ถ้า resale มัน คือถ้าราคาต่ำกว่า 20,000 นะคะ นี่มีนาเชียร์ว่าให้กด แต่ถ้า 20,000 up มัน up อยู่แล้วแหละ ไม่ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น Jordan 1 High นะคะ OG นะคะ สีพัทินาเหมือน เลยเหมือนจริงๆ อันนี้พูดจริงๆนะมีนาไม่แน่ใจนะคะว่าข้างหลังมันเป็นสีเทาหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเป็นสีเทาเนี่ยเหมือนเอา Jordan 1 Shadow นะคะ ไปจุ่มเลยนะ คือสีมันไม่สวยเลยอ่ะ มันเป็นการ match สีที่มันมีนารู้สึกว่ามันไม่สวยเลย แต่ถ้ามีนาว่ามันสลับกันนะคะ มีนาว่าสวยนะ แต่ว่าสีน้ำตาลไปเอามอคค่าดีกว่าถ้าจะเอาสีเนี้ยไม่กดค่ะ คู่ต่อมานะคะก็จะเป็น Jordan 4 นะคะ University Blue มีนาไม่รู้ทำไมนะคะมีนารู้สึกว่าเออมันสวยนะคะ ปีนี้นะคะมีนารู้สึกว่า Jordan เขาพยายามดัน Jordan 4 สุดๆเลยนะ เมื่อปีที่แล้วนะคะ หรือปีนี้นะคะมีนาไม่แน่ใจนะ Off-White Jordan 4 นะคะ มีนาอยากได้มาก สีสวยมาก คือตั้งแต่คู่นั้นออกมาปุ๊บนะคะ แล้วมีนาเห็นแบบคนอื่นเอามาแต่งตัวนะคะ แล้วก็เห็นของจริงเนี่ย มีนาพูดเลยนะว่าคู่นั้นนะคะเป็น Shoe of the Year เลยนะ อ่ะ กลับมาที่ University Blue นะคะทุกคน มีนาเชียร์ว่าให้กดค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็น Jordan 5 นะคะ Raging Bull ก็ได้พูดตรงๆนะคะ ถ้าคู่นี้นะคะ ปล่อยออกมาเมื่อ 6 หรือ 5 ปีที่แล้วนะคะ มันอาจจะดูดีก็ได้นะ แต่สำหรับมีนานะคะ มีนารู้สึกว่าไม่นะคะ มีนารู้สึกว่ามันแต่งตัวได้แค่แนวเดียวนะคะ แล้วมีนาก็ไม่ชอบ Jordan 5 High ด้วย คือตรงข้อเท้านะคะ มันก็ข้างหนานะคะ ถ้ามีนาใส่คือมันทำให้มีนาดูตันสุดๆเลยนะ ถ้ามีนาจะเชียร์นะคะ มีนาชอบเป็น Jordan 5 Low มากกว่า ก็นั่นแหละค่ะ คู่นี้มีนาไม่กดค่ะ คู่ต่อมานะคะก็คือ Jordan 1 Bred นะคะ ทุกคนแต่เป็นหนังแก้วนะคะ หนังมันๆอะพอมันเป็นหนังแก้วหนังมันๆนะคะมีนารู้สึกว่ามันไม่สวยนะ ไม่รู้ทำไมนะคะมีนารู้สึกว่าถ้าเวลาเราแต่งตัวนะคะรองเท้ามันเด่นๆนะ และยิ่งถ้ามันเป็นแบบรอยยับนะคะ มันเป็นรอยยับที่ไม่สวยอะคือถ้าเทียบกับ Jordan 1 แบบปกตินะคะ ที่แบบว่าใส่แล้วมันมีรอยย่นอะไรเงี้ยมีนารู้สึกว่าอันนั้นยังโอเคนะจะมีความแบบลุยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นคู่นี้มีนารู้สึกว่ามันไม่สวยนะ ไม่รู้นะคะมีนารู้สึกว่าที่มันเป็นแบบหนังแก้วนะคะ หรือว่า pattern leather นะคะมีนารู้สึกว่ามันไม่สวยนะ ถ้าเป็นรอยยับนะคะ ทุกคนคู่นี้มีนา ไม่กดค่ะ คู่ต่อมานะคะก็คือ Jordan 1 High นะคะ Hyper Royal ก็มีนาก็อยากรู้ความแตกต่างนะคะกับ University Blue นะว่ามันแตกต่างยังไงนะคะ เท่าที่ดูจากรูปนะคะมีนาก็รู้สึกว่าหนังกลับนะคะ ก็จะคล้ายๆกับคู่มอคค่านะ ถ้าถามมีนานะคะว่าคู่นี้ควรกดไหมนะมีนารู้สึกว่าไปกดคู่ University Blue ดีกว่านะ คู่นี้มีนาไม่เชียร์ว่าให้กดค่ะ คู่ต่อมานะคะก็จะเป็น Jordan 1 High นะคะ Court Purple นะคะ อันนี้มีนาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ว่ามันทำออกมาในเวอร์ชั่นไหนแล้วนะ แต่บอกได้เลยว่าสุดยอดมาก ถ้าถามมีนานะคะว่าคู่นี้เป็นยังไงนะคะ ช่วงนี้มีนาอินสีม่วงด้วยมั้งมีนารู้สึกว่าคู่นี้ค่ะมันแต่งได้ง่ายมากเลยนะคะ เพราะว่ามีแค่แถบม่วงๆนิดเดียวเองนะ คือมันใส่เข้ากับหลายๆสีหลายๆลุคเลยนะ แบบเหลืองก็เข้ากับม่วง แดงก็เข้ากับม่วง น้ำเงินก็เข้ากับม่วง อะไรก็เข้ากับม่วง คือเราควรจะ move on จากการใส่ม่วงกับม่วงนะคะ มันน่าเบื่อนะ คู่นี้นะคะ มีนาเชียร์ไว้กดค่ะ คู่นี้มีนาก็อยากได้เหมือนกันนะ ทุกคนอันนี้ไม่ใช่ของมีนานะคะ แต่ว่าได้อภิสิทธิ์ในการเปิดกล่องนะคะ เดี๋ยวมาเปิดให้ดู ท่านี้จะเสร็จแหละ เดี๋ยวมีนาเปิดมาให้ดูอย่างนี้นะคะมีนาลองแกะมือเดียวแล้วมันไม่ได้จริงๆ ว้าว ยังสวย อันนี้นะคะ Air Jordan 1 High นะคะ 85 นะคะ Neutral Grey คู่นี้นะคะเป็นคู่ของตากล้องมีนานะคะทุกคน สวยมาก ก็ซื้อที่ร้าน Spirit to You นะคะ ถ้าใครจะไปซื้อก็บอกมาจากมีนาก็ได้ ดูดิทุกคน โคตรเท่อยากได้เลยอ่ะ ตอนแรกมีนาเฉยๆนะคะทุกคน แต่พอสั่งให้ตากล้องไปนะ มีนารู้สึกว่ามันสวยนะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็รีบไปซื้อนะคะ ก่อนที่ราคามันจะขึ้นนะ ตอนนี้ขึ้นมา 20,000 จะอัพขึ้นเรื่อยๆแหละ ถ้าใครอยากรีบ อยากได้รีบ เดี๋ยวนี้ อันนี้นะคะก็จะเป็นเหมือนหนังกลับนะคะทุกคน ดู detail ของมันสิสวยมาก ลิ้นนะคะมันจะออก tint ฟ้าๆนี้ๆนะคะทุกคน เผื่อทุกคนไม่รู้นะ อ๋อทุกคนเขามีเชือกเทามาให้ด้วยนะคะ นี่ แล้วก็ข้างในนะคะ <gasps> มันจะมีสติกเกอร์นะ แบบทำเหมือน original เลย เลิศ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 ก็นั่นนะคะทุกคน ทรงมันก็จะแตกต่างกับ Jordan 1 แบบปกตินะ อันนี้มันก็จะมีความคล้ายแบบ original มากๆเลยนะคะ แบบที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะ สวยมากเว้ย อันเนี้ยเชียร์ ใส่ง่ายด้วย แนะนำคู่นี้นะคะทุกคน ใส่จนเย็นนะคะ ถ้าใครอยากซื้อมีนานะคะ ก็สามารถติดต่อได้ร้านเลยนะคะ ที่ร้านเขามีที่อยู่มีนานะคะ ขอบคุณค่ะ จริงต่อมานะคะก็คือ Air Jordan 1 นะคะ KO นะคะ Chicago KO นะคะทุกคนก็คือจะเป็นผ้านะคะ อันนี้นะคะในมุมมองแบบคนธรรมดานะคะมีนาว่า color blocking ของมันนะคะ สวยอยู่นะ ไม่รู้นะคะมีนารู้สึกว่ามันเท่นะคะ แล้วก็แต่งตัวได้ง่ายมากๆเลยนะ ถ้าถามในมุมมองแบบ sneaker head นะคะ หรือในมุมมองมีนานะมีนาไม่แน่ใจว่า sneaker head เขายังเล่นแบบรุ่น KO อยู่ไหมนะ เพราะว่า KO นะคะไม่ค่อยมีราคา resale อยู่แล้วนะ แล้วก็ไม่ได้ปล่อยออกมานานแล้วด้วยมีนาก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าถามว่าควรกดไหมนะคะ ถ้าซื้อมาแต่งตัวนะคะมีนาว่าคู่นี้ก็ไม่ได้แย่นะ แต่สำหรับมีนานะคะ คู่นี้มีนาไม่กดค่ะ คู่ต่อมานะคะ Air Jordan 1 Arctic Punch ก็ color blocking นะคะ ก็จะเป็นแบบพวกเดียวกับ Retro เลยนะ แต่แค่เป็นสีชมพู ก็ถ้าคนที่ชอบสีชมพูนะคะมีนาว่าคู่นี้มันก็น่ากดมากๆเลยนะ หรือถ้าผู้ชายคนไหนกดไปแล้วก็แต่งตัวมีนาว่ามันก็น่าจะเท่เหมือนกัน แต่สำหรับมีนานะคะ ผู้ที่ไม่ได้ชอบสีชมพูนะคะ มีนาไม่กดค่ะ ต่อมานะคะ Air Jordan 1 High นะคะ Black Smoke Grey มีนาว่ามันเท่นะคะทุกคน color blocking อันนี้นะคะ มันก็เหมือน shadow นะทุกคน มีนารู้สึกว่ามันแค่เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะ ถือว่าเท่นะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แต่งตัวได้ง่ายมากเลยนะ คือใส่กับอะไรก็ได้ง่ายๆแบบชิลๆแล้วก็เท่ด้วย ก็คือสีขาวดำอะทุกคน ถ้าถามว่ากดไหมนะคะ ทุกคนกดไปเถอะนะคะ มันเท่มากๆเลย ส่วนราคา resale นะคะ ถ้ารองเท้าราคาไม่เกิน 15,000 มีนาก็กดเหมือนกัน ถ้าได้มาราคา 12,000 นะคะมีนารู้สึกว่ามันน่าจะขึ้นอยู่แล้วนะ เพราะว่ายิ่งรองเท้าแต่งตัวง่ายๆนะคะ อารมณ์เหมือนมอคค่า หรือไม่ก็แพนด้านะคะ ทุกคนราคามันก็จะตอนแรกอยู่อย่างนี้นะมันค่อยๆสูงขึ้นนะ คู่นี้นะคะ กดนะคะทุกคนกดกดกดต่อมานะคะ Air Jordan 4 นะคะ Lightning คู่นี้นะคะ ปล่อยล่าสุดในปี 2006 นะคะทุกคนก็ 15 ปีแล้วป่ะทุกคนซึ่งมันนานมากๆเลยนะคือด้วยความที่ว่ารองเท้ามันเป็นสีเหลืองด้วยนะมีนาไม่มีเลยนะอยากได้มาสักคู่หนึ่งมีนารู้สึกว่าคู่นี้นะคะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงมีนาว่ามันเท่นะ มันก็ค่อนข้างหายากนะมีนาไม่ค่อยเห็นคนใส่รองเท้าสีเหลืองนี้ด้วยนะ แบบเดินไปไหนไม่ค่อยเห็นนะ ยากหายากมากอ่ะพูดถึงสีกันก่อนนะคะ ถ้าใครจะซื้อสีเหลืองอย่างนี้นะคะ คือไม่ต้องเป็นต้องแบบ match กับสีเหลืองนะคะ อาจจะ match กับสี olive สีเขียวขี้ม้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะ match กับสีฟ้าก็ได้นะคะ เหมือนสี Dunk คู่นั้นนะคะ ฟ้าเหลือง หรือว่าสีม่วงนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ ส่วนตาด้านหลังนะคะมีนารู้สึกว่าไม่น่าใช้ตาไนกี้นะคะ น่าจะใช้แบบเดียวกับปี 2006 นะคะ ก็คือโลโก้ jordan เป็นแบบว่า Jumpman นะ ซึ่งมีนาอยากได้นะ กดค่ะ คู่ต่อไปนะคะทุกคนก็คือ Air Jordan 11 นะคะ Cool Grey คู่นี้นะคะก็นั่นแหละมันก็ลงเหมือนคู่ที่มีนาบอกว่าปล่อยช้าไปนะคะ เมื่อ 5 ปี 6 ปีที่แล้ว หรือไม่ก็ 10 ปีไปเลยนะคู่นี้คู่นี้นะคะมีนารู้สึกว่าคนมันไม่ค่อยแต่งกันแล้วนะคะ เพราะด้วยความที่ว่าแบบมันแต่งตัวยากด้วยนะ แล้วคนก็เริ่มหันมาแต่งตัวกันมากขึ้น แล้วคู่นี้นะคะลุคมันนะคะค่อนข้าง specific มากๆเลยนะมีนารู้สึกว่ามันแต่งตัวยาก คือมีนาก็มี Jordan 11 นะคะทุกคนมีนาก็ซื้อมานะแต่มีนาก็ใส่ไปรอบเดียวเองหรือไม่ก็ 2-3 รอบนะคะ คือนับครั้งได้อะ ก็คือคู่นี้นะคะทุกคนโอ้โหโคตรใหม่อ่ะขายต่อเอาไหม <laughs> คู่นี้นะคะมีนาน่าจะขายต่อนะพูดแล้วก็ขายต่อนะคะเดี๋ยวมีนาแปะ IG ขายของมีนาไว้ไม่มีกล่องนะใหม่แบบใหม่จัดๆอะซื้อมาประดับห้อง <laughs> ก็นั่นแหละค่ะคู่นี้มีนาไม่กดนะคะคู่ต่อมานะคะมีนาไม่แน่ใจว่าจะออกไหมนะคะทุกคนก็คือ Jordan 1 Travis สี Reverse ก็เห็นจากที่ Travis ใส่นะคะมีนาไม่แน่ใจนะว่าเป็น sample หรือเปล่านะถ้าถามมีนานะคะทุกคนมีนาว่าไม่สวยนะมีนารู้สึกว่ามันแปลกๆอะคือมันดูเท่ขึ้นมามันดูแบบเจ๋งขึ้นมาหรือว่าแบบทุกคนโฟกัสขึ้นมาเพราะว่า Travis ใส่อะแค่นั้นเลยคือถ้ามองแค่ตัวรองเท้ามีนาว่าไม่สวยเลยก็นะมีนาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าจะปล่อยออกมาหรือเปล่านะคะแต่เป็นมีนามีนาไม่กดนะและก็อีกอย่างหนึ่งนะคะมีนาก็ไม่คิดว่ามันจะกดได้ด้วยนะ คู่สุดท้ายนะคะก็จะเป็น Jordan 1 Low นะคะของ Travis สีน้ำเงินก็ที่เห็นครั้งแรกนะคะก็คือ Travis ใส่นั่นแหละทุกคนไม่รู้ว่าปล่อยไหมนะคะทุกคนแต่สำหรับมีนามีนาว่ามันเฉยๆนะคือมันเท่เพราะว่า Travis ใส่นะคะถ้าพูดถึงตัวรองเท้านั่นแหละแต่มีนาคิดว่ามันขายออกเนี่ยแหละเพราะว่ามัน hype เนี่ยแหละก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะถ้าคู่นี้ปล่อยออกมามีนาไม่กดนะคะสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคนมีใครชอบคู่ไหนกันบ้างคะหรือว่าแบบคู่นี้น่ากดนะพี่มีนาหรือว่าเพราะอะไรอะไรยังไงนะคะก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวมีนาไปอ่านจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้วยมีนาก็คงไม่ออกมาพูดทุกคู่นะคะเหลือไว้ทำวันอื่นบ้างนะก็นั่นแหละ jordan ที่จะปล่อยในปี 2021 นะคะก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะหรือว่าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้มีนาด้วยนะคะเวลาคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือนพี่ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้มีนาด้วยนะคะมันจะได้เป็นกำลังใจให้มีนานะคะทุกคนแชร์ให้มีนาด้วยแล้วก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะคะทุกคน YouTube จะได้ดันคลิปนี้นะคะให้คนอื่นเห็นเยอะๆนะกดไลค์ด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบายนะโอ้ยปิ้ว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 
I'm driving in the dark and sitting on your